ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ตอนนี้อยู่ที่บารันช์บีชพัทยา ติดกับเซ็นทรัลบีชนะคะ วันนี้ไม่ทำงาน เมื่อวานทำงานมีแฟนคลับเอาขนมมาให้กิน จะบอกว่าน่ารักมาก แล้วก็มาถามข่าวเรื่องเล็บ แต่จะบอกว่าตอนนี้ลดน้ำหนักอยู่ห้ามชวนกิน ใครชวนกินมีงอน เมื่อวานอีออฟแอปพวกบรรดานางพริตตี้ทั้งหลาย กินยั่ว เดี๋ยวจะโดน เพราะฉันกำลังจะลดน้ำหนัก โอเคไหม น้ำหนักขึ้นมา 7 กิโล ในขณะเดียวกัน ตอนแรก Aoffy ผอม อีนี่อ้วน แต่ตอนนี้อีนี่ผอม Aoffy อ้วน
โอ้โห
นี่คือสภาพหนังหน้ามัน เตรียมเล่นน้ำ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน
หนังหน้าโอเคแต่ศีรษะเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
หัวไม่สระมากี่วัน
นับไม่ได้อ่ะนะหนังยางขาด นี่
ที่นี่บรรยากาศด
สองเส้นแล้วนะเนี่ยวันีนี้เนี่ย
ตอนนี้ลดน้ำหนักอยู่ ใครมีทริปอะไร
โอ้โหเพลงเลิศอ่ะ
ใครมีทริปอะไรดีๆ บอกมานะ เขาอยากลดน้ำหนักเร็วๆ แต่ไม่เอายาลดความอ้วนที่มี yoyo effect เพราะว่าไม่กิน เอาวิธีธรรมชาติ โอเคเปล่า เจอกันเดี๋ยวกลับพรุ่งนี้แล้ว กลับพรุ่งนี้ไปเจอแมลงเมี่ยงที่นนทบุรี เย้ บุยบุย